สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนจาก My Pattaya Real Estate จะพาทุกคนมาชมคอนโดใหม่ใจกลางเมืองพัทยา ขณะนี้เราอยู่ที่ชั้น สี่สิบหก นะคะ จากชั้นนี้เราจะมองเห็นภาพวิวทิวทัศน์ของเมืองพัทยาได้อย่างชัดเจน สวยงามมากๆเลยค่ะ ทำเลศักยภาพบนถนนพัทยาใต้ ใกล้ชายหาดพัทยา ใกล้ Walking Street ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ และเดินทางสะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สามสิบเอ็ด ซึ่งจากชั้นนี้เรายังคงมองเห็นภาพวิวทิวทัศน์ ชายหาดเมืองพัทยาได้อย่างสวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียว ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ Infinity Pool ฟิตเนสคลับลอยฟ้า สปา ซาวน่า และสวนดาดฟ้าที่มองแล้วสดชื่นจริงๆค่ะ เอาละค่ะ ทุกคนเรามาดูห้องตัวอย่างกันนะคะ เริ่มที่ห้องแรกเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ ขนาด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ โซนห้องนั่งเล่น มีชุดโซฟา กับโต๊ะวางของลายหินอ่อน แข็งแรงมากๆค่ะ ราคาโปรเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้าเก้า ล้านบาท คุณลูกค้ารับทองคำฟรี สิบ บาท สูงสุดถึง สิบห้า บาทกันเลยทีเดียวค่ะ แบบหนึ่งห้องนอน มีขนาดใหญ่สุดถึง ห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ โซนห้องน้ำ แยกออกเป็นสัดส่วนนะคะ ไม่รบกวนการอยู่อาศัย ชุดโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ต่อมาเป็นโซนครัว มาพร้อมชุดครัว built-in เราสามารถทำอาหารรับประทานง่ายๆได้ที่ห้องเลยค่ะ ออกไปด้านนอกเป็นบาลคอนี่ นั่งชิมกาแฟจิบเบาๆ ชมวิวไปด้วยค่ะ และนี่เลยค่ะ ห้องนอนของเรา ค่อนข้างมีพื้นที่ขนาดใหญ่ ให้เราสามารถใช้งานได้อย่างสบาย
ภายในห้องมีกระจกหน้าต่างบานใหญ่ ทำให้ห้องดูโล่งโปร่งสบายตาขึ้นอีกค่ะ ห้องมาพร้อมที่นอนควีนไซส์ โต๊ะหัวเตียง ตู้เสื้อผ้าพร้อมกระจก
สำหรับห้องสองห้องนอน ราคาโปรเริ่มต้นที่ สี่ ล้านบาท แถมทองสูงสุดถึง สามสิบ บาทกันเลยทีเดียวค่ะ
ห้องมีขนาดตั้งแต่ สี่สิบเอ็ด ตารางเมตร จนถึง แปดสิบสาม ตารางเมตร เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการอยู่อาศัยแบบครอบครัว หรือผู้ที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยมากกว่า หนึ่ง ห้องนอน เฟอร์นิเจอร์ครบครัน และคุณภาพมาตรฐานค่ะ ไม่ว่าจะซื้อเอาไว้อยู่เอง หรือเอาไว้ลงทุนปล่อยเช่า ก็ยิ่งดีค่ะ
ไงบ้างคะสำหรับโครงการนี้คิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆคน หากมีคำถามหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อตูนและทีมงาน My Pattaya Real Estate ได้ตามช่องทางต่างๆตามนี้เลยนะคะ รีบหน่อยนะคะ โปรมีจำนวนจำกัด รักนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย